สวัสดีครับในทุกๆความขัดแย้งแอดมินจะพยายามหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรทำไมถึงเป็นแบบนั้นแล้วก็วิเคราะห์ด้วยปัจจัยที่มีนะครับแอดมินไม่ชอบมาทำคลิปหรือว่าไม่ชอบคำพูดที่ว่าคนนั้นแน่จริงคนนี้ไม่แน่จริงเพราะว่าในความขัดแย้งมันมีปัจจัยมากมายแอดมินก็ถูกต่อว่าจากผู้ชมเยอะว่ามาพูดกติกาทำไมเรื่องนั้นเรื่องนี้พูดมากบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเรื่องพวกนี้ก็คือพื้นฐานความเข้าใจในฐานะที่แอดมินทำคลิปข้อมูลส่วนมากก็มาจากเว็บต่างประเทศแล้วมีไม่กี่เว็บหรอกครับแล้วส่วนมากคนทำคลิปใน YouTube เนี่ยก็จะใช้โปรแกรมแปลแน่นอนว่าต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษด้วยถึงจะเข้าใจดีถ้าอาศัยโปรแกรมแปลอย่างเดียวเนี่ยมันจะสับสนเรียงไม่ถูกนะครับเพราะว่าโปรแกรมแปลไม่ได้ไว้ใจได้ขนาดนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบเมื่อแปลออกมาแล้วจะหยิบยกประเด็นไหนเอามาครบหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเน้นทำคลิปให้น่าสนใจนี่อย่างเดียวบางคนมีการแปลงข้อมูลจากเว็บต่างประเทศอย่างกรณีของเรื่องเครื่องบินฟินแลนด์นะครับ FA-18 Hornet มีข่าวว่ายูเครนนี่อยากได้ข่าวจากเว็บต่างประเทศบอกว่าฟินแลนด์ออกมาปฏิเสธว่าจะไม่ส่ง Hornet ให้กับยูเครนนี่แน่นอนนะครับซึ่งแอดมินก็ทำคลิปไปตามนั้นยูเครนผิดหวังจาก Hornet ไม่ได้แล้ว แต่ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแอดมินว่าช่องอื่นเนี่ยบอกว่ายูเครนยังมีหวังกับ Hornet หาว่าแอดมินนี่เป็นข่าวปลอมอีกเรื่องนี้ผู้ชมก็ต้องพิจารณานะครับแอดมินยืนยันว่าฟินแลนด์เนี่ยปฏิเสธส่ง Hornet และแอดมินเชื่อว่าข่าวมาจากเว็บเดียวกันแต่ว่าการจะทำคลิปบอกว่ายูเครนโดนปฏิเสธเรื่อง Hornet มันไม่น่าสนใจไม่มีคนดูนะครับทำคลิปบอกว่ายูเครนเนี่ยยังมีหวังหรือว่าจะได้ Hornet มันน่าสนใจกว่าทั้งที่รู้ว่าเนื้อหาจากข่าวต่างประเทศก็คือฟินแลนด์นี่ปฏิเสธไปแล้วถ้าจะบอกว่าโปรแกรมแปลผิดก็ไม่น่าจะใช่นะครับแอดมินแค่อยากบอกว่าอย่าเพิ่งมาตัดสินแอดมินว่าเป็นข่าวปลอมเผื่อใจไว้บ้างอย่าไว้ใจใครนะครับให้ผลงานการวิเคราะห์การนำเสนอเป็นเครื่องพิสูจน์แอดมินไม่นำภาพเคลื่อนไหวมาลงเพราะว่าเป็นการละเมิดเกรงใจเขาจะมีก็แต่ภาพเบลอๆนี้เท่านั้น แอดมินจะเน้นเนื้อหาแล้วก็มุมมองนี้มากกว่านะครับผู้ชมก็กดติดตามกันได้ถ้าชอบผู้ชมช่องแอดมินอาจจะน้อยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การกดชอบเนี่ย 98-99% แค่นี้แอดมินก็มีแรงทำคลิปต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้สงครามยูเครนสิ่งที่เกิดขึ้นคือยูเครนเนี่ยเตรียมตีโต้ครั้งใหญ่รัสเซียกำลังวางแผนตั้งรับมันสร้างความหนักใจให้กับรัสเซียเพราะว่าถ้ายูเครนได้อาวุธจากตะวันตกมาเยอะได้เปรียบรัสเซียนะครับเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์และก็ยุทธวิธีพิสูจน์แล้วว่ารัสเซียไม่ได้เปรียบที่ผ่านมารัสเซียมีกำลังมากกว่ายูเครนนี่เท่านั้นแต่รัสเซียเสียกำลังไปเยอะมากถ้ายูเครนโหมโต้กลับด้วยอาวุธในเชิงรุกมันน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าและยูเครนพยายามรักษาแนวปะทะเอาไว้เท่านั้นสถานการณ์ในเมืองปาร์คมดแวกเนอร์ยึดเมืองไม่ได้ทางรัสเซียประเมินแล้วจึงถอยมาตั้งรับดีกว่า โดยเฉพาะรัสเซียมายึดเมืองเอียบเยียบกาก็เพื่อทำแนวตั้งรับนะครับและทางรัสเซียให้แวกเนอร์นี่มาช่วยอันนี้ก็หมายความว่าให้แวกเนอร์ถอนออกจากเมืองบาร์กมุดเพราะสู้ไม่ได้มีแต่จะเสียทำแนวตั้งรับนี่ดีกว่านะครับเพราะยังไงยูเครนก็ตีโต้ครั้งใหญ่นี้แน่นอนมีการตั้งคำถามถึงความจำเป็นของแวกเนอร์ต่อกองทัพรัสเซียว่าระดับมหาอำนาจเบอร์2ของโลกต้องพึ่งพาทหารรับจ้างเป็นหลักได้อย่างไรนะครับอันนี้แอดมินเคยเล่าเรื่องการพ่ายแพ้ของรัสเซียที่กรุงเคียฟหลายคนมองแค่ว่ารัสเซียนี้ตั้งใจถอยตามคำกล่าวอ้างของรัสเซียแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับรัสเซียนี่สูญเสียกำลังนี่เยอะมากบรรดาหน่วยรบพิเศษทหารประจำการชั้นยอดถูกจัดการไปเยอะเพราะรัสเซียหวังทุ่มใส่กรุงเคียฟตามความต้องการของปูตินแต่ว่ากองทัพหรือว่าเสนาธิการของรัสเซียไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันผิดหลักการนะครับแต่ว่ามันขัดใจปูตินนี่ไม่ได้สุดท้ายก็เละเทะเสียกำลังเสียอาวุธจนต้องเกณฑ์ทหารมาทดแทนแน่นอนว่าความสามารถมันทดแทนหน่วยรบที่เสียไปนี่ไม่ได้ในขณะที่รัสเซียก็ยังเหลือทหารอาชีพอยู่นะครับแต่ต้องประจำการในพื้นที่ต่างๆเอามาใช้ในยูเครนทั้งหมดนี่ไม่ได้รัสเซียจำเป็นต้องใช้ทหารเกณฑ์กับทหารรับจ้างแวกเนอร์ส่วนนักรบเชเชนก็มาแค่ช่วยนิดหน่อยซึ่งรัสเซียก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ทำให้เราเห็นเป็นเหมือนทุกวันนี้ก็คือรัสเซียนี่รุกคืบไม่ได้ต้องสูญเสียนี่จำนวนมากเพราะว่าลักษณะคือทหารประจำการของรัสเซียจะให้ทหารเกณฑ์หรือว่าทหารรับจ้างนี่นำหน้าซึ่งประสบการณ์น้อยมีโอกาสสูญเสียสูงมันก็เป็นกันแบบนี้ทุกประเทศนะครับจะให้ทหารชั้นผู้น้อยนี่นำหน้าเสมอในการรบส่วนการรับผลงานทหารผู้ใหญ่รีบนำหน้าก่อนเพื่อนมันเป็นสัจธรรมนะครับ ยูเครนเริ่มได้รับรถถังมีคำถามว่ายูเครนพร้อมตีโต้แล้วหรือยังอันนี้แอดมินเชื่อว่ายูเครนไม่รอให้พร้อมจะค่อยๆรุกคืบในบางพื้นที่โดยเฉพาะในโดเนตสนะครับแม้ว่าเป้าหมายของยูเครนเนี่ยจะเป็นซาปอริเซียเมลิโตปอตัดลงมามาริอูปอก็เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของรัสเซียแต่ว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับถ้าเจาะลงมาแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่จะโดนรัสเซียตีขนาบข้างแล้วก็โอบล้อมเหมือนกับมาริอูปอก็มีสูงแอดมินเชื่อว่ายูเครนนะครับจะตีโต้ในโดเนตสก่อนส่วนเคอร์ซอนก็ตึงกำลังนี้เอาไว้ยูเครนจะตีโต้แบบระมัดระวังไม่ได้เฮโลมารวดเดียวพร้อมกันทุกทิศทางแน่เพราะว่ากำลังของยูเครนมีน้อยแม้ว่าจะได้อาวุธจากตะวันตกมาก็ตามนะครับแต่ก็ไม่สามารถเปิดแนวรบทุกทางได้ตอนนี้สิ่งที่ทำให้ยูเครนเนี่ยอุ่นใจคือรัสเซียยกพลขึ้นบกที่โอเดสซานี่ไม่ได้ไปใกล้ไม่ได้นะครับระบบป้องกันก็ยังหนาแน่นนี่พอสมควร ตอนที่ยูเครนยึดเคอร์ซอนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเดนิเปอร์ได้อันนี้หลายคนเชื่อว่ายูเครนจะไปยึดไครเมียแต่ว่าไปไม่ได้นะครับเพราะกำลังรัสเซียนี่หนาแน่นยูเครนรักษาพื้นที่ไว้นี่ถูกต้องแล้วถ้ามุทะลุไปไม่ดีแน่ นอกจากรถถังยานเกราะที่ยูเครนต้องการแล้ว เครื่องบินก็เป็นสิ่งที่ยูเครนนี้ต้องการ เราทราบว่าสงครามยูเครนนะครับ รัสเซียใช้เครื่องบินไม่ได้ เพราะว่ายูเครนมีระบบป้องกัน แต่ว่าแอดมินเชื่อว่าระบบป้องกันของยูเครนเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้น และระบบป้องกันของตะวันตกที่ส่งให้กับยูเครนเป็นพิสัยใกล้นี้เท่านั้น มันไม่น่าที่จะทำให้รัสเซียนี่กลัวได้ขนาดนี้ แอดมินเชื่อว่าการที่รัสเซียไม่กล้าใช้เครื่องบินในยูเครนนี่มากนัก เป็นเพราะว่าระบบนำทางที่สหรัฐอเมริกานี่ตัดสัญญาณ GPS ซึ่งรัสเซียแอบใช้อยู่นะครับ เพราะว่าระบบนำทางของรัสเซียเองอย่างโกนัสเนี่ยไม่เสถียรก็คือไว้ใจนี่ไม่ได้ อาจจะมีการรบกวนสัญญาณเครื่องบินของรัสเซียด้วย เพราะระบบของเครื่องบินรัสเซียเนี่ยเป็นแบบเก่า การแจมให้จอดำนี่อาจจะมีนะครับ เพราะว่าลำพัง S-300 เก่าๆไม่กี่ระบบเนี่ยไม่น่าจะทำให้รัสเซียกลัวได้ขนาดนี้ ส่วนทางยูเครนก็ใช้เครื่องบินได้ไม่ปลอดภัยนะครับ ล่าสุดเครื่องบินsu-27 ของยูเครนก็โดนจัดการในวันที่ 28 มีนาคม และต้องสูญเสียนักบินนี้ไปด้วย เรื่องนี้ไม่มีรายละเอียดนะครับ มีแต่การออกมาไว้อาลัยให้กับนักบินของยูเครน มันก็มีคำถามว่าถ้ายูเครนได้เครื่องบินจากตะวันตกมาจะเอามาใช้ได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้ในลักษณะการใช้อาวุธจากระยะไกล แต่ว่ายูเครนก็จะเสียเครื่องบินนี้เยอะเหมือนกัน แลกกับระบบป้องกันระยะสั้นของรัสเซีย ส่วน S-400 ของรัสเซียตั้งอยู่ในเขตของรัสเซียเอง ยูเครนนี้เข้าไปทำลายยากมาก แต่รัสเซียจะยิงก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าอยู่นอกระยะยิง แต่รัสเซียจะได้ประโยชน์จากเรดาร์ของ S-400 ในการรับรู้สถานการณ์นะครับ การที่ยูเครนจะครองน่านฟ้าได้ไม่ง่ายเลย เช่นเดียวกับรัสเซีย เพราะยูเครนเนี่ยคงไม่ได้เครื่องบินขั้นสูงมาแน่นอน นั่นคือการวิเคราะห์ว่าการตีโต้ครั้งใหญ่ของยูเครนนะครับ อาจจะไม่ร้อนแรงนี่มากนัก จะค่อยๆทุบรัสเซียไปก็เป็นไปได้ การปะทะนี้เริ่มหนักขึ้น กลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 28 มีนาคม 2566 นะครับ รัสเซียนี่เสียทหารไปประมาณ 171,730 นาย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 570 นายนะครับ ต่อมานี่เป็นรถถัง 3,602 คัน เพิ่มขึ้น 7 รถยานเกราะ 6,966 เพิ่มขึ้น 13 อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ายานเกราะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นการขนทหารออกหรือว่าขนทหารเข้าอันนี้ไม่แน่ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ยานเกราะของรัสเซียก็ยังซาเวียอยู่ ต่อมาปืนใหญ่ 2,653 เพิ่มขึ้น 15 จรวดหลายลำกล้อง 525 อันนี้เพิ่มขึ้น 2 นะครับ ระบบต่อต้าน 277 เท่าเดิม เครื่องบิน 305 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 291 เท่าเดิม เพราะว่าไม่กล้าบินนะครับ โดรน 2,235 อันนี้เพิ่มขึ้น 19 ขีปนาวุธร่อนเท่าเดิม 911 อันนี้เอาไว้ยิงตอนที่ปูตินนี่คุ้มคลั่งนี่เท่านั้น เรือรบ 18 ลำนี้เท่าเดิมมานานแล้วนะครับ เรือรบหลายคนอยากเห็นตัวเลขนี้เพิ่มขึ้น แต่ว่าเรือของรัสเซียมีจำกัด ส่งเข้าไปเพิ่มนี้ไม่ได้ เรือที่เหลือก็ไม่ได้เข้าใกล้ยูเครนมากนัก อาศัยยิงขีปนาวุธจากระยะไกล มีขีปนาวุธก็ยิงไม่มีก็จอดทำให้สถิติเรือรบไม่ขึ้น แต่ว่ามีแววว่าจะเพิ่มขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะดูเงียบๆแต่ว่าแอดมินคิดว่ายูเครนเนี่ยเริ่มตีโต้ไปแล้วยังไงก็ติดตามต่อไปนะครับแอดมินก็จะติดตามความเสียหายของรัสเซียมารายงานนี่เป็นประจำอยู่แล้วแอดมินไม่เป็นกลางแต่ว่าเป็นธรรมนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยขอบคุณครับ